พี่สำนีสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับผม ขับรถกลับก็เลยขึ้นไลฟ์หน่อยนึงครับ ผมไม่ได้ใส่ไปแก้เด้อครับ อันที่ผ่านมาที่เป็นอุโมงค์นะครับ ไอ้เขาปิดไม่ให้เข้านะครับ เนื่องจากว่าซ่อมปรับปรุงนะครับ เพราะว่ามาทีไรน้ำท่วมตลอดนะครับ ตรงนั้นเขาเลยปรับปรุงใหม่ ขอบคุณมากนะครับ เวลาผมขึ้นไลฟ์ผมจะไม่ค่อยเวลานะครับ ผมจะว่างผมขึ้นไลฟ์อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ขับรถนี่แหละ จะไม่กำหนดเวลาครับ เพราะว่า 24 ชั่วโมงก็เป็นของเรานะครับ ไม่เจาะจงต้องขึ้นเวลานั้นวันนี้ผมไม่ขึ้นนะครับ ผมจะว่างผมขึ้นโลด ขอบคุณมากครับ พี่เสน่ห์ ขอบคุณมากครับ ก็ข้างหน้าถ้าเห็นไอ้ทะเบียนรถก็ขออนุญาตนะครับเด้อ ไลฟ์สดแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นไอ้ที่เป็นรถนะครับ กับทุกคันนะครับที่ขี่ผ่าน ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับพี่ผัดไทย สวัสดีครับ พี่ผัดไทยก็ทักทายนะครับ ขอบคุณมากครับผม ทักทายพี่เสน่ห์ด้วยครับ ผมขึ้นไลฟ์กับตอนที่เวลาที่ผมว่างเด้อครับ แล้วก็สะดวก จะไม่กำหนดเวลานะครับ ถ้าขึ้นแล้วก็ถ้าไปรบกวนช่องที่ตรงต่อเวลาที่ขึ้นไลฟ์แบบนี้ก็ขอโทษเด้อครับเด้อ ทำไมผมลงท้ายด้วยเด้อนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนขอนแก่นครับ <laughs> ลาวอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่ผัดไทยครับผม ขอบคุณพี่เสน่ห์ ขอบคุณพี่ผัดไทย ขอบคุณน้องมะลินะครับ พี่ผัดไทยทักทายน้องมะลินะครับ น้องมะลิก็ทักทายพี่เสน่ห์นะครับผม เลิกงานแล้วบ่น้องมะลิ ครับ ขอบคุณหลายๆ จ้า น้องมะลิ พี่เสน่ห์ทักทายน้องมะลินะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจคิดถึงกันนะครับ ว่างๆ ก็ไปดูคลิปให้นะครับ ไลฟ์สดก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ ว่างก็ไปดูคลิปให้ครับ คลิปสั้นคลิปยาวก็ว่าไปเนาะ อะไรเนี่ย นี่ก็เตรียมไปเรียนภาษาจ้า <laughs> ครับผม เรียนภาษาอะไรครับ ภาษาไออีป่ะครับ ภาษาอังกฤษป่ะเนาะ มันเรียกว่าไง ลางานค่ะ เอ้า <laughs> โอเคครับ ก็ไปว่าผมไม่โชคดีจังนั้น น้องมะลิบ่ได้เฮ็ดงานครับ ถือโอกาสมาขึ้นไลฟ์เนาะ ขอบคุณนะครับเด้อ จังหวะโอกาสดีๆ ครับ ที่น้องมะลิว่างนะครับ ตรงที่ผมขี่ผ่านนี่เป็นมหาลัยนะครับ เป็นมหาลัยมหาสารคามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ที่ผมขี่ผ่านอย่างนี้ บางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยเบื่อครับ เหนื่อย มาตรงลงตั้งด่านเนี่ยเหนื่อยครับผม แต่มันเป็นหน้าที่เนาะ กับคำสั่งผู้บังคับบัญชานะ ป้องปราม ก็ ณ ตรงนี้ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเด้อครับ มันเป็นหน้าที่ครับ รับเงินเดือน รับเงินเดือนหลวงนะครับ ถ้าเรานั่งอยู่ที่ทำงานหรือว่าบ่เฮ็ดหยังจั่งซี้ก็คงบ่ใช่นะครับ บางคนบอกว่าบ่มีเวียกว่ามาตั้งด่าน บ่แม่นเลย เป็นงานนะครับ เป็นงานทุกคนต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็คงไม่มีเงินประมาณนั้นเนาะ สวัสดีครับ พี่น้อยครับ พี่น้อยแสงตะวัน ขอบคุณมากครับพี่น้อย ขอบคุณหลายๆ ครับ ไม่ได้ค่อยได้ไปบ้านพี่น้อยนะครับ เพราะพี่น้อยผ่านแล้ว <laughs> แต่ก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ มีโอกาสก็ทักทายกันอยู่ ผมไม่ได้ว่าเห็นพี่น้อยแล้วไม่พูด ไม่ใช่นะครับ ก็ทุกคนก็คงเข้าใจเนาะ เวลาผ่านแล้วเราก็ต้องเดินหน้าด้วยความสามารถของตัวเองนะครับ ถ้าให้ FC ที่เคยมาดันมาช่วยเนี่ย เข้าไปหาตลอด มันก็คงไม่ใช่นะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ เอียงเนี่ย เอียง โทษเอียงเนี่ย ไทยกับรับ <laughs> ที่สองคือกันจ้า <laughs> ครับผม เว้าลาวก็ฟังได้ เว้าไทยก็ฟังบ่ออก ยิ่งภาษาอังกฤษก็มึนตึ๊บ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ประไทย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องมะลินะครับ พอดีเลย พี่น้อยครับ พี่น้อยแสงรางวัลนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาผมไปหาลาวเนาะ เก็บเวลาเนาะ ผมจะเรียกลาวเป็นน้อง น้อง น้อง น้องตลอดนะฮะ <laughs> แต่ผมเพิ่งมารู้บางอ้อนะครับว่าพี่น้อยนะครับ ผมต้องเรียกพี่อะเนาะ <laughs> ทุกวันนี้ยังอายลาวอยู่ว่า เคยถามลาวอยู่ว่าลาวนั่น แต่ว่าลาวก็บอกแล้วนะครับ ก็เลยขอโทษ ขอโทษ ขออนุญาตลาวเนาะ ไปเรียกลาวน้องตลอด เพราะว่าก็ตามมารยาทนะครับ ผู้ชายก็จะเรียกผู้หญิงเป็นน้องนะครับ นี่ก็จะว่ากันนะครับ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แต่ยังภูมิใจนะที่เขาเรียกถูกนะ ถ้าบางคนเนี่ยไปเรียกพี่บ่ได้เลย <laughs> เรียกพี่ เอ้า เป็นน้องเรียกพี่เนาะแม่ สวัสดีครับคุณน้อยนะครับผม พี่ประไทยว่าไง ได้แล้วเด้อครับ เงินเดือน ว้าว <laughs> ไปกดมันหลายย่านหมด <laughs> ดีใจนำนะครับ ไอ้พี่ไทยครับ ดีใจนำครับผม เงินเดือนแรกที่เราทุ่มเทสละเวลาเนาะ ความเหนื่อยนะครับ บางคนก็บางช่องก็ขึ้นร้องเพลงตลอดครับ บางคนก็แค่บางทีก็นะครับ ใช้เวลาบางทีก็ 4-5 เดือน บางคนเป็นปีนะครับ กว่าจะผ่านได้ แต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าเรื่องที่เราผ่านแล้วเราสร้างรายได้เนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดครับ ยิ่งเดือนแรกเนี่ยยิ่งภูมิใจหลายนะครับ ก็ดีใจนำกับพี่ผัดไทยเด้อครับ ทุกคนก็หวังหมดนะครับ หวังเรื่องไอ้เนี่ย เรื่องรายได้นี่นะครับ แต่จะหวังมากหวังน้อยก็เรื่องปกติของนะครับ สู้กันครับ คนที่ไม่ผ่านก็สู้ไป คนที่ผ่านก็ขยันเก็บเหรียญนะครับ ลงไลฟ์ไป ขยันไลฟ์ก็ดีแน่นะครับ แต่ว่าถ้าจะขึ้นไลฟ์แล้วหวังยอดเหรียญนะ มันน้อยๆ นะครับ เราต้องขยันลงคลิปครับ สร้างคอนเทนต์ให้ตัวเอง ผมนี่ก็บ่ค่อยขึ้นไลฟ์นะครับ แต่ว่ามื้อแลงผมจะขึ้น ถามว่าวิ่งไหม ไม่ครับ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆ ได้แล้วเงินเดือน โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ยังไง สวัสดีค่ะ พี่พวกแก้ว สวัสดีครับ แม่นม แม่นม สวัสดีค่ะ ครับผม ไอ้เพื่อนว่าไงเนี่ย แต่ให้เพื่อนล่วงหน้า <laughs> จากเงินเดือนที่เพื่อนมี โอเค เหมือนกันแหละครับ พี่ผัดไทยเหมือนกันครับ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ กำลังใจนะครับ โยนให้เล็กโยนน้อย โยน 29 โยน 19 โยนอะไรก็ คือว่าดีใจดิ เพราะว่าเราไม่รู้จักกันเนาะ รู้จักแค่ในโซเชียลนะครับ มีเพื่อนสมาชิก FC แฟนคลับเนี่ยนะครับ โยนให้นะ โอ้ ดีใจหลายนะครับ คือมันน้อยนะครับที่ว่าเราไม่เจอกัน แล้วก็โยนให้กัน แล้วให้แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ เราภูมิใจนะ ตอนแรกผมทำช่องใหม่ๆ ผมก็ดีใจเลย บอสพูดอะไรมาโยนให้แบบนั้นนะครับ ดีใจหลายนะครับ นี่เรามีมิตรภาพครับ ถึงมันไม่เยอะมากมาย แต่เราก็ภูมิใจเนาะว่า เออ เราก็สร้างช่องผ่านแล้วมีคนโยนให้ มีอะไรให้ ภูมิใจนะครับ ภูมิใจ ภูมิใจกัน แล้วก็ถึงวันที่เราครบนะครับ ยิ่งได้เงินเดือนเรายิ่งดีใจเข้าไปใหญ่นะครับ ถึงมันจะบ่ได้มากมายหยัง แต่ว่าเราก็ภูมิใจนะครับ ว่าเราอดหลับอดนอนนะครับ บางช่องบางท่านนะ ผมมั่นใจเลยว่าเงินเดือนออกแต่ละเดือนนะที่ว่าเนี่ย บางทีก็เดือนสองเดือนเดือนเนี่ยนะครับ บางทีก็ไม่พอกับค่าเน็ตนะครับ ค่าเน็ตโทรศัพท์เรานะครับ เน็ตไม่ได้เป็นเน็ตบ้านหรือเน็ตเนี่ย เน็ตรายเดือนเรานี่ บางทีก็บ่พอนะครับ ส่วนผมก็พูดตลอดเลยว่าค่าเน็ตโทรศัพท์ผมอะเดือนละ 1,200 นะครับ เพราะว่าผมก็มีงานประจำเนาะ ก็ต้องรายงานทุกเดือนนะ ถ้าเน็ตอ่อนมันก็จะรายงานไม่ได้นะครับ ก็จะรายงานได้แต่มันช้านะครับ เวลาส่งคลิป ส่งไอ้วิดีโอเนี่ยก็มันจะโหลดได้ มันเสียเวลานะครับ เพราะงั้นเราต้องใช้เน็ตแรงๆ นะครับ ส่งปุ๊บนายจะทราบทันทีประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็มันเป็นปกติครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ อย่างพี่ประเสริฐว่าไงเนี่ย คือบ่ <laughs> รายจ่าย <laughs> แม่นครับ แม่น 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 แม่นครับ ไอ้พี่เอาไทย มันเป็นเรื่องปกติครับ เอาน้องมาเรียกว่าแอดเนี่ย สวัสดีจ้า แอดน้อยแสง โอ้ ครับผม พี่ประไทย พี่พงแก้วก็สวัสดีแม่น้อยเด้อครับเด้อ ความสุขสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละครับ ถ้าเราทำแล้วมันไม่สุขเราทำไปครับ ถ้าไอ้ทำแล้วยังเราทำอยู่ เรายังมีความสุขอยู่ มันก็สุขดีครับ เมื่อว่าขึ้นไลฟ์แล้วต้องให้มีคนมา มีคนมาหา มันเป็นบ่ได้นะครับ เวลาโอกาสจังหวะ มันไม่ตรงกันนะครับ ถึงว่าจะกำหนดว่าจะขึ้นตอนเที่ยงนะ ทุกคนต้องมาหานี่บ่แม่น ผมถึงบ่บอกถึงนะครับว่าเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ย ผมไม่กำหนดเวลา ว่างขึ้นครับ ว่างไป ประมาณนั้น มันบ่มีผู้ใดจะไปขยันไปหาไปทุกเวลามันนะ ถึงบางทีเวลาเขาเห็นปุ๊บ อ๋อ เขากดเด้งไลค์มา โอ้ กดไลค์ให้จบ ไม่ลง แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแปลกนะว่า คนนี้มา คนนั้นมา เราก็ต้องไปให้กำลังใจกัน อันนี้ผมก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมองไปถึงในเรื่องที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของแต่ละคนนะครับ ธรรมชาติว่าเราจะขึ้นไลฟ์จริงๆ เราขึ้นไปเถอะ มันก็แล้วแต่เวลาจังหวะเขา จะไปน้อยใจหลายนะ มันไม่ใช่ ผู้คนต้องมีคำจำกัดความนะครับ ไอ้คำว่าสาธารณะนะครับ ถ้าคนทุกคนเข้าใจคำนี้จะรู้ได้ว่า อ๋อ เราเปิดสาธารณะนะ ทุกคนทั่วโลกนะครับ ที่อยู่ในโซเชียล ถึงมีช่องไม่มีช่อง เห็นเขาก็มานะครับ นี่คือเขาก็เปิด ปิดไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้สมาชิกหรือว่าให้เพื่อนๆ ที่เรารู้จักกันเนี่ย ไอ้ที่มา เราก็ปิด เราก็เป็นส่วนตัว หรือว่าเราก็เฉพาะเพื่อนสมาชิกเข้ามาแค่นั้น ผมไม่ซีเรียสนะไอ้เรื่องไอ้ที่มาไม่มาเนี่ย ผมดีใจด้วยซ้ำครับ มาแค่คนเดียวก็ยังดีใจนะฮะ ผมเคยขึ้นไลฟ์นะ ขึ้นไลฟ์มีแค่คนเดียวก็มีครับ ก็คนรู้จักเขาไม่ขึ้นไลฟ์มา โอ้ ก็ภูมิใจนะ ดีกว่าไม่มีใครเนาะ ทั้งๆ ที่ผมก็เป็นสายแว้นนะครับ หมอลำนะ ไปตลอดนะครับ ไปทุกช่องด้วย ทำไมผมไม่มาเนี่ยครับ จะไม่มาได้ไงล่ะ เราขึ้นไม่เคยตรงต่อเวลาเนาะ มีความสุขครับ มีความสุขที่มาอยู่ในโลกโซเชียล มีความสุขที่ได้รู้จักพี่ๆ น้องๆ นะครับ บางท่านก็ทำช่องมาก็เพื่อจะได้มีน้ำมุงนะครับ มีกาแฟ มีน้ำมุงน้ำชา นี่ก็อันนี้หน่อยครับ แต่ว่าก็จะไปหวังไม่ได้มากมาย บางทีก็บางคนขึ้นไลฟ์แบบขนาดผ่านแล้วยังขึ้นไลฟ์แบบ 3-4 ครั้งต่อวันอย่างเงี้ย ผมเคยถามส่วนตัวว่าขึ้นไลฟ์แบบนี้ขึ้นไม่เหนื่อยนะครับ เขาบอกว่าขึ้นไลฟ์เพื่อให้คนโยนเหรียญให้นะครับ ที่จริงคิดผิดนะครับ คนที่ทำ Youtube น่ะน้อยครับ น้อยมาก ที่จะโยนเหรียญให้นะครับ เพราะทุกคนก็มีแต่หวังกัน ถ้าจะให้เป็นช่องเด่นๆ ช่องดังแบบดารงดาราเนี่ย เขาไม่ได้หวังเงินหรอก แต่ว่าเขาหวังกับเอาแบบคอนเทนต์เขานะครับ แต่พวกเราหวังเพื่อจะมีรายได้ อย่างน้อยก็ผงชูรสสักห่อก็ยังดี เราต้องรักกันเด้อครับ การทำ Youtube มาเลย สวัสดีครับผม อะไรนี่ พี่ผัดไทยว่าไง ผมไม่ได้อ่านเด้อครับเด้อ บางทีผมขับรถเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ซ้ายขวานี่ก็เป็นไอ้นาปังเด้อครับ คือพูดตรงๆแล้วครับเด้อ พูดตรงๆนะครับ น้องมะลิก็น่าจะทำช่องนานแล้วแหละ นานกว่าผมอีก เพราะว่าก็หลักทรัพย์เยอะนะครับ นานแล้วล่ะ ผมเคยถาม เคยแซวอยู่ว่า ป๊าด มีแต่เด็กน้อยแท้ อันนี้น้องว่าเขาปกตินะ เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับ ขึ้นช่องถ้ามีเด็กเข้ามาก็ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ครับ เพราะเราก็คุยไปเรื่อยนะ เราไม่ต้องไปกีดกั้นไป บางทีเวลาเด้งเข้ามาไปเป็นภาษาอังกฤษบ้าง เป็นเด็กน้อย บางทีมันทั้งรูปโปรไฟล์เป็นเด็ก ไปซ่อนไปบล็อกเนี่ย คิดผิดนะครับ คิดผิดนะครับ มันไม่ใช่ เพราะว่าที่เขามา เขามากำลังใจให้กดไลค์เรานะครับ ยังไงก็รู้อยู่ว่าไอ้ทำ Youtube ไม่ใช่มาเพื่อเด็กนะครับ ยังไงก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่เด็ก เพราะว่าช่องเราไม่ใช่เพื่อเด็กนะ เด็กมากอะตัดทันที บางทีก็เข้าใจผิด สิ่งที่มันผิดก็คือ เราเอาเด็กมาลงนะครับ ถ่ายคลิปเด็กเลยนะครับ เด็กดิ้นมั่ง เด็กเพิ่ง 2-3 ขวบหรือเพิ่งแรกคลอดเอามาลงแบบนี้ หรือทำตากงการ์ตูน ไอ้ละครเด็กอย่างเงี้ยผิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ทำเพื่อเด็กนะครับ แต่ที่ไอ้เด็กหรือว่ารูปโปรไฟล์เด็กอย่างเงี้ย มันไม่ผิดนะครับ เพราะเข้ามามันเป็นเรื่องปกติของสังคมสาธารณะ ผมเห็นหลายช่องนะ เห็นไอ้สื่อภาษาอังกฤษมาเนี่ย ซ่อนทันที อ่านไม่ออกเลยครับ ซ่อนเขา ผมไม่เอาไปซ่อนทำไมจริงๆนะ ไอ้สายป่วนมันนะ ไปตอบแทนเขาว่าสายป่วน ทั้งที่เขาก็มาดีนะ หรือว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ ซื่อไอ้ภาษาไอ้พม่ามั่ง ภาษาอินเดียมั่งนะครับ ภาษาหลายๆ ภาษาแหละนะครับ เราอ่านไม่ออก เลยบอกว่าเขาป่วน มันไม่ใช่นะ หรือว่ากลัวว่าจะทำให้ช่องเรามีปัญหาอย่างเงี้ย มันบ่แม่น ต้องคิดให้ละเอียดด้วยครับว่าบางทีเขามาให้กำลังใจเรา จะไปมองว่าเขาจะไปมาทำให้ช่องเราเสียหายนะครับ ก็กลัวขนาดนั้นนะ เราก็ต้องเปิดสาธารณะนะครับ ต้องแยกแยะไอ้คำจำกัดความที่ผมพูดในขั้นต้นเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการทำคลิป มีความสุขกับการทำ Youtube นะครับ คำพูดคำจาสิ่งใดที่มันไม่ทำร้ายจิตใจเรา เราก็ปล่อยวางนะครับ ในโลกโซเชียลนะ มันไม่มีใครจริงใจอะไรมากมายนะครับ บางทีเขาอาจจะพิมพ์เล่นๆ สนุกสนานอย่างเงี้ย พิมพ์แกล้งหยอกเล่นนะครับ บางช่องก็แสดงการโวยวายเลยนะครับ หรือบางช่องเนี่ย เขาจีบนะ ก็คิดว่าเขาจริงจัง เขาจริงใจกับเรา มันบ่แม่นเด้อครับ ไม่มีใครรัก ไม่มีใครรักได้เท่ารักตัวเองนะครับ เขาพิมพ์คำว่ารักอะไรเข้ามาตลอดนะ มาเป็นเดือนอะไรเงี้ย ว่าเขารักตัวเอง มันบ่แม่นนะครับ บางคนก็มีลูกมีเมียมีผัวแล้วเนี่ย หลงไปจนตายนะครับ พอเขาพูดห้ามหน่อยก็กลัวนะครับ กลัวว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันบ่แม่น นี่ก็ถ้าเป็นภาษาผมเนาะ อุบาทว์ <laughs> พี่พงษ์ไม่ต้องว่าเพื่อนเอา บางสิ่งบางอย่างผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเด้อ พี่พวงแก้ว อันนี้มันคือเรื่องจริงแล้วก็สัจธรรมนะครับ ทุกคนก็มีความอยากนะครับ มีความคิดนึก แต่ว่าถ้าจะไปมองในสิ่งที่ บางทีก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกนะ มองให้เยอะ ผมมั่นใจว่าหลายๆ คน เวลาผมเข้าไปหาเนี่ย หรือว่าผมพูดแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะไม่ชอบผมเท่าไหร่นะครับ ไม่ชอบขี้หน้าด้วยประมาณนั้นนะ จริงๆ ผมก็เป็นคนแบบนี้นะ พี่พวงแก้วก็มี ผมฮักด้วยใจนะครับ บ่เห็นหน้ากันด้วยซ้ำ แต่ว่าผมก็ฮักด้วยใจ เดี๋ยวไอ้คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เม้นต์มาเนี่ย ผมไม่ได้อ่านเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูย้อนหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ละท่านที่เม้นต์มาก็คงจะหวังดีนั่นแหละนะครับ ก็คงจะมีสิ่งที่ดีๆ ที่ให้ซึ่งกันและกัน เวลาผมขึ้นไลฟ์เนี่ย ผมก็จะพยายามจะมองโลกในแง่ดีนะครับ หรือบางครั้งบอกว่า พูดไปเถอะ บอกไปเถอะ สอนไปเถอะ แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เคยโชว์ตัวเลย แล้วไม่เคยเห็นหน้าเลยอย่างเงี้ย นี่ก็มีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมั่นใจว่า ผมถ้าพูดภาษาแบบเป็นลาวเนาะ โคตรจริงใจครับสำหรับทุกท่าน ผมเกิดมาก็ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรครับ มาแต่ตัวและก็หัวใจเท่านั้นครับ ผมรักคนรอบข้างหรือว่าคนทั่วไปมากกว่ารักตัวเองนะครับ น้องที่อยู่กับผมก็ยังบอกว่า โอ้โห รักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ประมาณนั้นนะ แม้แต่ลูกแท้ๆ ก็ยังไม่รักเท่าคนทั่วไปนะครับ หมายถึงว่า ผมไปเห็นใครก็ช่างนะครับ ไม่ใช่ว่าขี่รถผ่านทั่วๆ ไปนะ หรือแม้แต่คนที่เขาขอเงินเนาะ แต่ผมจะไม่ใช้คำว่าขอทานนะ ผมสงสารไหม บางทีก็ร้องไห้นะครับ เห็นคนเฒ่าคนแก่นะ ขายผัก เก็บผักนะครับ เก็บผักมาก็มาขาย กว่าจะได้เงินสักบาท 2 บาทนะ แต่เราย้อนตัวเออ เรากินเยอะ ทำไมเพิ่นหา 20 30 บาท ทำไมเพิ่นหายากแท้ ผมจะเป็นคนขี้สงสารคนแบบนี้นะ รักเขานะครับ รักเขามากนะครับ สงสารเขามากนะ แต่ไม่เคยสงสารตัวเองเลย อันนี้คือบุคลิกผมนะครับ ผมจะเป็นคนผู้ชายที่พูดแรงนะ พูดแรงพูดเร็วนะ ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปหาพี่พวงแก้วแหละ พี่พวงแก้วน่าจะคล้ายๆ นิสัยนี่คล้ายๆ ผมนั่นแหละ เป็นพี่สาวที่สำหรับผม ผมว่าไว้ใจได้นะ พี่พวงแก้ว ใครจะมองท่านเป็นคนยังไงผมไม่รู้ แต่ว่าผมมั่นใจว่าพี่พวงแก้วเป็นผู้หญิงที่น่าคบนะครับ และนับถือด้วยนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปชมพี่พวงแก้วนะ ทุกคนนะครับที่เราด้วยกันในโลกโซเชียล แต่ก็เลยอยากจะบอกว่า รู้จักกันในโลกโซเชียล แล้วก็จะคอมเมนต์นะ จะขอกันหลังบ้านมั่ง ถ้าเราไม่รู้จักกันจริงๆ ก็อย่าไปว่ากันนะ เราอย่าไปตัดสินใจว่าเขาไม่จริงใจกับเรา เขาไม่ดีกับเรา เขาแค่หลอกเรา มันไม่ใช่นะครับ ทุกคนดีหมดนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย ที่เข้ามาหาเนี่ย ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเด้อ ทุกคนดีหมดนะครับ ดีในส่วนที่เขาดีนะครับ ผมมองแบบนี้นะ ไอ้ที่มันไม่ดีผมไม่มอง ผมมองสิ่งที่ดีๆ ครับ ไอ้ไม่ดีผมไม่มองเลย ถ้าไม่ดีมันมองมันจะทำให้เราเครียด เราไม่รู้จักกันแท้ๆ เราก็ยังเครียดแทนนะ ที่ว่า โอ้ย เกลียดกันก็นั่นกันนี่น่ะ บางทีมันไม่ควรที่จะทำ ผมมองสิ่งที่ดีล่ะ ความรักก็มีทุกที่ครับ มีทุกเวลา ถ้าเรามองว่าคนนี้รักเรานะ ชอบเรานะ มันก็คือความสุข แต่ถ้าจะไปบอกว่าคนนี้เกลียดเรานะ ไม่ชอบเรานะ มันจะกลายเป็นทุกข์ทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับ นี่ครับ ดูป้ายครับ ดูป้ายข้างหน้าเนี่ยครับ นี่ ไอ้โลกหมอลำนะครับ ที่ผมพูดคือโลกหมอลำ บางทีก็เปรียบเทียบหมอลำนะครับ บางทีถ้าเราไม่ชอบศิลปินคนเนี้ย คนที่ชอบศิลปินคนนี้นะครับ เขาก็จะเกลียดทันทีนะครับ ว่าคุณทำไมไม่ชอบศิลปินผมที่ผมชอบ ซึ่งมันผิดวิสัยของคน คนประเภทนี้คือคนใจแคบนะครับ ก็ในเมื่อเราไม่ชอบคนนี้ แล้วคุณจะบังคับให้คนอื่นเขามาชอบเหรอ ประมาณนั้นนะครับ งั้นก็ทุกคนก็ปล่อยวาง